มัทฉะใช้อุณหภูมิน้ำเท่าไหร่ถึงจะดี โดยทั่วไปแล้วอุณหภูมิน้ำที่เหมาะสมในการชงมัทฉะให้อร่อยที่สุดจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ องศาเซลเซียส การใช้น้ำร้อนเกินไป เช่น น้ำเดือด จะทำให้สารเทนนินและคาเทชีนในชามัทฉะถูกสกัดออกมามากเกินไป ทำให้ชามีรสชาติที่ขมและฝาดได้ ซึ่งจะกลบรสชาติอูมามิและความหอมที่เป็นเอกลักษณ์ของมัทฉะไปจนหมด เคล็ดลับในการทำอุณหภูมิน้ำให้พอดี ใช้กาน้ำร้อนที่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้ แต่ถ้าไม่มีกาต้มน้ำที่สามารถตั้งอุณหภูมิได้ ไม่ต้องกังวลไปครับ ทำได้ง่ายๆดังนี้ หนึ่ง ใช้เทอร์โมมิเตอร์ช่วยในการวัดอุณหภูมิได้ สอง ต้มน้ำจนเดือดแล้วพักไว้ประมาณ สองถึงสาม นาที แล้วค่อยนำน้ำนั้นมาชงมัทฉะ การใช้น้ำที่มีอุณหภูมิเหมาะสมจะช่วยดึงรสชาติและกลิ่นหอมที่ดีที่สุดของมัทฉะออกมา ทำให้คุณได้ดื่มด่ำกับมัทฉะที่อร่อยและกลมกล่อมอย่างแท้จริง ใครชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้กดติดตามช่องเราไว้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ